けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับโซนิกประกายแสง NuTTy นะฮะ อันนี้เราจะเน้นกันที่โซนิกนิดนึงนะฮะ ในดูเรียลไทม์ฮะ วันนี้ผมมีสิ่งที่น่าสนใจจะมาให้ทุกคนดูนะฮะ เป็นการต่อสู้ของผมเองนะฮะ ซึ่งดูจากประวัติการชนะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ชนะรัวๆเลย ชนะล้วนๆฮะ ไม่แพ้เลย <laughs> ทั้งกระดานนี้ไม่แพ้เลยฮะ เออ ก็คือก่อน <laughs> ตาไหนที่ผมแพ้ผมกดยอมแพ้นั่นแหละ มันก็เลยไม่โชว์ในนี้ โอเค อ่า นี้ผมจะมาให้ดูว่าความสำคัญของหมาเฝ้าบ้านแมนสำหรับทีมที่ไม่มีหมาเฝ้าบ้านแมนในดวลเรียลไทม์แล้วโดนหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งตรงข้ามเปิดก่อน มันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับใครที่แบบว่า เออ มีบางคอมเมนต์นะผมก็งงกันบอกว่า ไม่เห็นมันจะลบลูกไฟตรงไหนเลย นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมกัน มันลบลูกไฟจริงๆ อ่ะ ชมฝ่ายฟ้านะฮะ อันนี้ผมจะเร่งความเร็วนะฮะ คูณสองไปเลย นี่ฮะ ผมก็เลือกตัวตามเหมือนตอนกลางวันฮะ นี่ฮะ อันนี้ผมให้ยืนแถวหน้านะ เพราะว่ากลัวเขาล้วงมา ไปครับ จังหวะนี้ ปึ๊บ ผมกลัวยุงเขาล้วงนะ แต่ว่าฝั่งตอนนี้ผมโซนิกได้เปิดก่อนนะฮะ แล้วก็โซนิกเขาตามมา แล้วดูหมาเฝ้าบ้านแมนผมครับ ปาดไปจังหวะนี้ บล็อกลูกไฟไปสามลูกนะฮะ แล้วก็ทัศมากิลบลูกไฟไป ลูกไฟเขาเหลือแค่หนึ่งฮะ ทัศมากิเขาก็เลยไม่ได้ใช้ ulti ฮะ ทีนี้ครับ ง่ายเลยฮะ คือพอมันไม่มีสถานะสนามพลังทีมผมก็เล่นง่ายฮะ นี่ฮะ จัดไปฮะ สบายสบายฮะ บอกเลย เนี่ย Transform Silver ก็เป็นหมัดธรรมดาฮะ แล้วเขาก็ดันหักลูกไฟตัวเองใน Transform Silver ไปอีก ทำให้ตาต่อมาฮะ เขาก็แทบไม่เหลือตัวให้เล่นแล้ว ผมก็สบายเลยฮะ หมาเฝ้าบ้านแมนบล็อกพลังงานไปสามลูก แล้วก็ทัศมากิลบ เขาก็เหลือสี่ลูกก็จริง แต่ว่าก็ไม่ทันแล้วฮะ ตัวเขาเหลือน้อย นี่ฮะ ตายไป นี่ ผมยังเหลือครบอยู่เลย เรียบร้อยฮะ Transform Silver ปิดฉากไปฮะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะฮะ จังหวะที่ไม่มีหมาเฝ้าบ้านแมน อันนี้ง่าย โอเค อันนี้ละกัน อันนี้ฮะ เขาไม่มีหมาเฝ้าบ้านแมนนะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่อะเขาจะกดยอมแพ้เลย เออ แบบว่า <laughs> พอเขาไม่มีทัศมากิให้ใช้ลูกไฟเขาก็จะกดยอมแพ้เลยฮะ อ่ะ แต่ตานี้เขาไม่กดยอมแพ้นะ นี่อัศวินขับเคลื่อนเขาโดนไป เป็นโซนิกมาปุ๊บ แล้วก็หมามาครับ ใบลูกไฟไปสามลูกฮะ ทัศมากิลบลูกไฟที่บล็อกอยู่นี่ฮะ เขาเหลือหนึ่งลูกไฟนะฮะ ทัศมากิเขาไม่ได้ใช้ ulti ฮะ เรียบร้อยฮะ ไม่มีสถานะสนามพลังก็ตามนั้นฮะ นี่ฮะ ยุงแดงไล่โจมตีนี่เขาพยายามจะให้วัคซีนแมนผมตายนะ วัคซีนแมนผมตายไปแล้ว แต่ว่าทีมผมไม่ติดสถานะสนามพลังในตาแรก อัศวินขับเคลื่อนเขาก็เลยไม่มี Transform Silver ที่แปลงร่างเป็นร่างร่างดาบนะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยเลย ชื่อวิกเตอร์ด้วย <laughs> แต่วิกวิกเตอร์คนละวิกเตอร์นะ โอเค นี่ไงวัคซีนแมนยิงมา ไม่มีอะไรฮะ ปู่บอมจิ้มธรรมดา Transform Silver มาก็ไม่ค่อยแรงฮะ เพราะว่าไม่มีสถานะสนามพลังของทัตสึมากินั่นเอง ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะเพื่อให้คนดูว่าความสำคัญของหมาเฝ้าบ้านแมนในแผ่นนี้มันเป็นยังไง แล้วก็มีอาวุธ 3 ดาวด้วย แล้วก็ได้ buff ความเร็วจากโซนิกมา มันค่อนข้างขี้โกงพอสมควรนะฮะสำหรับเรียลไทม์ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่มารับชม บ๊ายบาย สวัสดีครับ